หนทางแห่งชีวิต ตัวคุณเองเท่านั้นที่เป็นผู้กำหนด แล้วคุณล่ะ กำลังใช้ชีวิตแบบไหน เหมือนคน 80% บนโลกนี้หรือเปล่า เร่งรีบบนเงื่อนไขของเวลา ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปให้ทันทำงาน ต้องเผชิญกับสภาพจราจรอันเลวร้าย อาหารเช้ามีรสชาติเพียงคลายหิว หรือแทบจะไม่เคยได้สัมผัส เบื่อหน่ายที่ต้องทนกับงานเดิมๆแทบทั้งวัน รอคอยให้ถึงเย็นวันศุกร์เพียงเพื่อจะให้ได้หยุดสุดสัปดาห์ แล้วภาวนาอย่าให้ถึงวันจันทร์ ที่ต้องมาทนกับความน่าเบื่อของงาน ทุกวันที่มีแต่ทำงาน ทำงาน ทำงาน เครียดขาดอิสระทางความคิด กับการที่ผู้อื่นเป็นผู้กำหนดความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ต้องอดทน ขยันทำงาน มุ่งมั่นเพื่อบริษัท และผลตอบแทนที่คุณได้รับ คุ้มค่าแล้วหรือกับสิ่งที่เสียไป ถึงเวลาหรือยัง ที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อค้นพบสิ่งที่ดีกว่า ลองคิดดูว่าคุณเคยฝันที่จะมีชีวิตแบบนี้หรือเปล่า มีอิสรภาพทางเวลา ที่คุณสามารถกำหนดเวลาทำงานของตนเองได้ และมีอิสระที่จะเลือกเวลาเพื่อทำในสิ่งที่ชอบ มีความมั่นคงทางการเงินกับรายได้ที่มีต่อเนื่องและยามเจ็บป่วยหรือไม่สามารถทำงานได้ มีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยอย่างที่คุณต้องการ มีบ้าน รถ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ พร้อมกับคุณภาพชีวิตที่ดี ได้อยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีกับหลักประกันที่มั่นคงให้กับคุณ และคนที่คุณรัก คนส่วนใหญ่เข้าใจว่า หนทางที่จะมีชีวิตแบบในฝันนั้นเป็นเรื่องยาก อาจต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการสะสมความมั่งคั่งร่ำรวย เพื่อมีชีวิตแบบในฝันนั้น แต่ความคิดเช่นนั้น อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมด ถ้าคุณได้รับทราบข้อมูลต่อไปนี้ สถิติไม่เคยโกหกใคร ปัจจุบันประเทศสหรัฐอเมริกามีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นมากกว่าปีละแสนคน เฉลี่ยแล้วทุกๆ5นาทีจะมีเศรษฐีเกิดขึ้น1คน และคาดว่าค่าเฉลี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น1นาทีต่อ1คนในอนาคตอันใกล้นี้ คุณทราบหรือไม่ว่า 85% ของเศรษฐีใหม่เหล่านั้นเริ่มต้นจากมือเปล่า และพวกเขาสามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้ด้วยอายุเฉลี่ยเพียง 45 ปี สถิติยังบอกอีกว่า 85% ของเศรษฐีใหม่เหล่านั้นใช้เวลาสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองเฉลี่ยเพียง 10 ปีเท่านั้น คุณมองเห็นอะไรในสถิติทั้งหมดนี้ ถ้าคุณคิดว่าการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองในปัจจุบันเป็นเรื่องยาก คุณกำลังคิดผิด ความจริงก็คือ การเป็นเศรษฐีในปัจจุบันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ไบรอัน เทรซี่ ปรมาจารย์ด้านการตลาดกล่าวว่า ยุคนี้เป็นยุคที่ผู้คนร่ำรวยได้ง่ายที่สุดในประวัติศาสตร์ ปัจจุบันเงินทองหาได้ง่ายราวรูดใบไม้ออกจากกิ่ง เพียงแต่คุณต้องรู้วิธี คุณทราบหรือไม่ว่าเศรษฐีต่างๆเหล่านั้นสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยอันน่าอัศจรรย์นั้นได้อย่างไร จากการศึกษาพบว่าเศรษฐีเหล่านั้นร่ำรวยจากการทำธุรกิจ 6 ธุรกิจดังต่อไปนี้ ธุรกิจสินค้าและบริการ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจการลงทุน นักขายมืออาชีพ ธุรกิจเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต และธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจสินค้าและบริการ ในยุคที่การสื่อสารไร้พรมแดน คนที่มีสินค้าและบริการที่เหนือกว่า ดีกว่า การสื่อสารทางการตลาดที่กว้างกว่า เจาะกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุดกว่า คือจุดแข็งที่จะทำให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของการแข่งขันในยุคนี้ได้ ซึ่งการจะทำได้ต้องมีทรัพยากรและทุนมหาศาลในการลงทุน ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ อีกหนึ่งธุรกิจของคนเป็นเศรษฐี เพราะทำกำไรได้มหาศาลจากมูลค่าที่ดินที่เพิ่มขึ้นทุกปี แต่เป็นธุรกิจที่ต้องมีเงินทุนหมุนเวียนเป็นหลักร้อยล้าน และต้องรับความเสี่ยงของต้นทุนสินค้าและแรงงานที่เพิ่มขึ้น ซึ่งต้องอาศัยทุนเดิมและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จึงจะสามารถขึ้นแท่นไปยืนเป็นเศรษฐีคนใหม่ได้ ธุรกิจการลงทุน ถ้าคุณจับตามองตลาดหุ้นอยู่ตลอดเวลา รู้ว่าหุ้นตัวไหนดี ตัวไหนมีโอกาส ซื้อตอนราคาถูก ขายตอนราคาแพง นั่นคือโอกาสของการเป็นเศรษฐีคนใหม่ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง มักตรงกันข้ามเสมอ มีหลายปัจจัยเสี่ยงที่นักลงทุนต้องพร้อมจะรับสถานการณ์ ถ้าเงินหมุนเวียนน้อย ประสบการณ์ไม่มี ก็มีโอกาสเอาเงินไปโยนทิ้งในตลาดได้ นักขายมืออาชีพ สำหรับคนมีพรสวรรค์กล้าในการสื่อสารกับคนไม่รู้จัก เดินหน้าหาสินค้าไปจัดจำหน่าย ทำกำไรจากผลต่างของราคาสินค้า คืออีกหนึ่งช่องทางของการสร้างเม็ดเงิน แต่นั่นก็หมายถึงคุณต้องทำงานทุกวัน ต้องออกไปหาลูกค้าทุกวัน และต้องขายทุกวัน เมื่อคุณหยุดธุรกิจของคุณก็จะหยุดตามไปด้วย และหากพรสวรรค์ด้านการขายของคุณยังไม่เทียบเท่ามืออาชีพ โอกาสก้าวสู่การเป็นเศรษฐีก็จะยิ่งยากมากขึ้น ธุรกิจเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต คืออีกหนึ่งช่องทางในการสร้างความร่ำรวย Facebook Google คืออีกหนึ่งกรณีศึกษาที่น่าสนใจ ที่จากความหลงไหลของเด็กหนุ่มก้าวสู่การเป็นมหาเศรษฐีด้วยซอฟต์แวร์ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก แต่ถ้าคุณอยากไปยืนอยู่ตรงนั้น เส้นทางเดินไปสู่ความสำเร็จไม่ง่ายนัก เพราะนอกจากจะต้องมีทุน มีแหล่งมันสมองในการพัฒนาโปรแกรมแล้ว ยังต้องทำการตลาดที่เข้มข้นเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของนักท่องเน็ตให้ได้อีกด้วย แล้วอาชีพอะไรล่ะ ที่ทำให้คุณสามารถก้าวไปยืนอยู่บนแท่นของคำว่าเศรษฐีได้ นั่นคือ การทำธุรกิจเครือข่าย อาชีพที่สร้างเศรษฐีใหม่มากที่สุด กระแสที่โลกกำลังจับตามองเพราะมากถึง 20% ของเศรษฐีใหม่เหล่านั้น ร่ำรวยจากการทำธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่าเป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนน้อยที่สุด ความเสี่ยงต่ำที่สุด แต่สามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับผู้คนเป็นแสนเป็นล้านคนทั่วโลกได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น นี่คือคำถามที่คนทั้งโลกสงสัย หลายคนมองดูปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์นั้นด้วยความงุนงง หลายคนเข้าร่วมในธุรกิจเครือข่าย และผู้คนมากมายประสบความสำเร็จ และถ้าคุณคือคนหนึ่งที่อยากก้าวข้ามขีดจำกัดของชีวิตที่เป็นอยู่ สู่การเป็นเศรษฐีได้อย่างรวดเร็ว ธุรกิจเครือข่ายคือหนึ่งในทางเลือกที่เป็นคำตอบสำหรับคุณ